ไอ้โกรกมึงปั่นช้าๆหน่อยก็ได้หากูกระเทือนซาง
สงสัยลมอ่อนนะยายต้องจอดสูบลมก่อน ยายตัวหนักด้วยแหละ
อีมึงนี่หยาบคาย กูไม่ช่วยนะกูแก่แล้วไม่มีแรง
ไม่มีปัญหายายเดี๋ยวคอยดู นะนะครับ
หืม
ขอเวลาแป๊บ
มีอะไรไอ้หนู
ดูที่สูบลมให้ผมหน่อย
ฮะ ขึ้นขึ้นมาทางไรเงา
พอแล้วพอแล้วนะใจเย็น
อย่า อย่าห้ามกูอย่าห้ามเหลือเชื่อสุดยอด อย่า มึงทำได้ไงวะ
มาดูดิ
เฮ้ย ขึ้นขึ้นไว้ขึ้นจ้า
แย่แล้วยายหยุด
มึงอย่าห้ามตืบไม่เลี้ยงกูอัดอั้นมานานแล้วเฮ้ยกูจะตืบให้จมตีนเลยอย่าห้ามกูเฮ้ย
พอแล้วพอแล้วยาย พอแล้วพอแล้วยายใจเย็นเดี๋ยวยางระเบิด